ไอ้อ้วนของแม่ มาม่าครับคุณแม่ครับโอ้แม่เมื่อไหร่จะพาผมไปเดินเที่ยวอ่ะ ใช่แล้วสุดสวยก็อยากไปแล้วค่ะแม่ โอ๊ย ไปข้างบนดีกว่า สุดสวยไม่ไปเหรอคะ อ้วนอ้วนจะขึ้นบันไดเหรอลูก เตรียมของนะคะ เตรียมของจะส่งให้ เด็กๆที่บ้านคุณยายนะคะ คือบุญรอดนะคะขนมของน้องบุญรอดลูกบุญรอด ลูกตาล มอมแมม แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีอาหารโอ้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 มีอะไรของผมบ้างครับ มีอะไรของผมบ้างแม่ มีอะไรของผม อันนี้ของน้ำตาลลูก น้ำตาลอายุเยอะแล้วน่าจะประมาณถ้าเป็นมนุษย์ก็80-90ลูก นี่เป็นอาหารเม็ดนะคะเป็นอาหารเม็ดสำหรับ สุนัขที่อายุเยอะ ฟันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะเดี๋ยวจะไปส่งด่วนให้ มีอะไรอีก มีอะไรอีก โอ้โห มีไก่ ไม่มีของผมหรอกครับแม่ ไม่มีของผมหรอกครับแม่ มีอะไรของหนูไหมคะแม่ มีอะไรของสุดสวยไหมคะแม่ โอเคไหมให้น้อง อันนี้ก็มีขนมขัดฟันด้วย เอ้ย อันนี้ ว้ายไม่มีของผมเลย ของบาวก็เยอะแยะเลยลูกเป็น นี่เดี๋ยวแม่จะเก็บไว้ให้เต็มเลยอ่ะลูก นี่ให้น้องลูกให้น้องนะลูกนะ แม่คะ อุ้ยหนูดีใจจังเลย ให้หนูไปด้วยไหมคะแม่พรุ่งนี้ ให้หนูไปด้วยไหมคะ อุ้ยแม่ครับ ให้น้องหมดเลยนี่เลยเหรอครับให้น้องหมดเลยลูกนะ รถก่อนก็ส่งของให้คุณยายนะ เดี๋ยวจะฝากอันนี้ไปด้วย อะไรนะขนม เนาะอุ๊ย หนูอยากเห็นจังเลยอ่ะอยากเห็น บุญรอดนะคะ อยากเห็นมอมแมม อยากเห็น ใครอีก ลูกตาลลูกตาลหล่อนะลูก แล้วก็น้ำตาล ลูกตาลหล่อนะ หล่อแมนแหละโอ้โหสุดสวยเจอนี่ปิ๊ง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 แน่เลย เอ้า พี่อ้วนมีอะไรจะพูดมั้งคะไม่มีอะไรครับไม่มีเลย สวยละคะอ้วนอ้วนมีอะไรจะพูดละคะอ้วนพูดได้นะคะ ไม่หรอกครับแม่ ผมตอนนี้ผม <laughs> ผมหนาวแอร์แม่นี่แหละครับเอ้าแล้วจะอยู่ห้องแอร์ได้ยังไงอะตัวเองอะคะงั้นน่ะ ฮะ
Hey, hey.
งั้นตัวเองจะอยู่ห้องแอร์ได้ยังไงอ๋อ Daddy พร้อมหรือยังที่จะพาผมไปเดินนะคะ
Yeah, ready, I'm ready.
เขา
แค่แม่แหละแม่
เด็กๆก็เรียกนะคะเพราะว่า วันนี้กินข้าว late นิดนึงเคลียร์ตู้เย็นอาหารเยอะเหลือเกินนะคะเคลียร์ตู้เย็น แล้วก็เด็กๆก็เรียกอยู่ตรงประตูว่าไปเดินได้แล้วไปเดินได้แล้วก็เลยพาเข้ามา ปกติเขาอะก็ไม่ค่อยอยากเข้าหรอกเพราะเขาหนาว เพราะเขาหนาว อ๋อ ป๊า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 ไปไปไปลูกไปไปไปเตรียมตัวไปไปไปเดินไปเทียนเราไปเดินป่ากันไปไปเดินป่าต้องไปเดินตอนกลางคืนค่ะ นะ
Come.
ไปไป bye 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 เดี๋ยวแม่ตามไปค่ะเดี๋ยวแม่ตามไปค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
Ronnie, Ronnie, come.
แล้วอ้วนไปไปไปอ้วนไป bye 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 เดี๋ยวมามีตามไปเดี๋ยวมามีตามไปนะคะเดี๋ยวมามี
Ronnie, Ronnie.
<laughs>